ประกาศเตือนด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามสถานการณ์ฝนบอกเลยว่าหลายพื้นที่ฝนตกหนักแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความรักและมีความสุขนะครับ เรามาดูสภาพอากาศกันก่อนนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงกลางเดือนมีนาคม ซึ่งจากโมเดลนะครับเป็นการพยากรณ์ฝน สีเขียวนะครับก็คือปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติสีขาวฝนอยู่ในเกณฑ์ปกติสีส้มฝนต่ำกว่าค่าปกติ เราดูนะครับสัปดาห์แรกตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็จะพบว่าส่วนใหญ่นะครับเป็นสีเขียวโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติ ก็ต้องระวังกันด้วยใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวสำหรับภาคเหนืออีสานบนและภาคกลางตอนบนนั้นปริมาณการตกของฝนอยู่ในเกณฑ์มากกว่าค่าปกติแต่ไม่มากเหมือนกับภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ เรามาดูสัปดาห์ต่อไปตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงสองมีนาคมก็จะพบว่าส่วนใหญ่ฝนในพื้นที่ภาคใต้ยังมากกว่าค่าปกติและต้องระวังฝนตกหนักด้วยนะครับในพื้นที่ภาคใต้สำหรับพื้นที่ภาคเหนืออีสานปริมาณฝนอยู่ในเกณฑ์ปกติสำหรับพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนตกมากกว่าค่าปกติเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่สัปดาห์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงสองมีนาปริมาณฝนหนักๆจะไปอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับเพราะว่าเป็นสีเขียวตามที่ผมบอกไปนะครับ เรามาดูสัปดาห์ต่อไปตั้งแต่วันที่สองมีนาคมจนถึงสิบมีนาคม พื้นที่ภาคใต้ปริมาณฝนยังมากกว่าค่าปกตินะครับเป็นสีเขียวดูตามโมเดลไทยตอนบนเป็นสีเขียวอ่อนๆปริมาณฝนยังมากกว่าค่าปกติแต่มากกว่าค่าปกติเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเรามาดูสภาพอากาศกันต่อตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จนถึงสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ เมื่อเรามาเปิดโมเดลของ windy ดอท คอม เป็นข้อมูลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เราก็จะพบว่าเส้นความกดอากาศนะครับพวกเส้นพันสิบแปดเส้นพันยี่สิบเส้นพันยี่สิบสองนะครับขยับขึ้นไปในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเราเขาออกไปแล้วความกดอากาศต่ำก็จะเข้ามามากไปกว่านั้นหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาจะเข้ามาด้วยในวันที่สิบสี่จนถึงสิบแปดกุมภาพันธ์ดังนั้นนะครับไทยเราสภาพอากาศก็จะร้อนเป็นส่วนใหญ่ซึ่งตอนกลางวันร้อนและต้องระวังเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุด จุดห้า สำหรับตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่เพราะว่าลมระดับบนลมห้าร้อยตอนนี้เป็นลมตะวันตกนะครับแล้วตวัดลงมากดจมดึงความเย็นจากหิมาลัยเข้ามาปกคลุมในบ้านเราแล้วทำให้ไทยเราอากาศเย็นในตอนเช้าแต่ตอนกลางวันเมื่อไม่มีความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำก็จะเข้ามาแทนอากาศก็จะร้อนนะครับและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย สำหรับเรื่องของระบบลมนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นลมล่างหรือลมระดับบนทิศทางค่อนข้างสเปะสปะบางวันมีลมตะวันออกบางวันมีลมตะวันตกบางวันก็มีลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาปกคลุมดังนั้นสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายฤดูระหว่างฤดูหนาวไปฤดูร้อนนะครับสำหรับเรื่องของฝนนะครับส่วนใหญ่ฝนก็จะไปตกในพื้นที่ภาคใต้เรามาดูเรื่องความชื้นนะครับมันจะบ่งบอกว่าฝนตกมากหรือเปล่าในวันนี้จนถึง สิบแปด ความชื้นตั้งแต่ภาคเหนืออีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนกลางความชื้นอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าฝนโอกาสเกิดค่อนข้างยากนะครับ สำหรับภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ความชื้นก็ถือว่าอยู่ในระดับดีนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รวมๆแล้วทั่วไทยความชื้นอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ส่วนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเราสภาพอากาศแปรปรวนนะครับเราดูจากเส้นความกดอากาศในวันที่ สิบเก้า ก็จะพบว่าเส้นพันยี่สิบ เส้นพันสิบสี่ เส้นพันสิบห้า ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ทะเลจีนใต้มากขึ้น มันจะไปส่งผลให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้ต้องระวังนะครับเพราะมีโอกาสมีฝนในวันที่ สิบเก้า เป็นต้นไป สำหรับไทยตอนบนลองคิดภาพตามง่ายๆก่อนวันที่ สิบเก้า เนี่ยเขามีอะไรครับเขามีความร้อนอยู่เมื่อมีความร้อนแล้วความเย็นลงมามาพบความร้อนความร้อนก็จะโดนมวลอากาศเย็นดันให้ลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศหลังจากนั้นก็จะกลั่นตัวเป็นเมฆแล้วเป็นฝนหรือที่เราเรียกกันว่าแนวปะทะอากาศและฝนนะครับจะเริ่มตกในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปเพราะวันดังกล่าวเนี่ยความชื้นค่อนข้างขยายตัวดีมากๆในพื้นที่อ่าวไทยเมื่ออ่าวไทยมีความชื้นสิ่งที่จะตามมาก็คือลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จะนำความชื้นดังกล่าวเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน เรามาดูในเรื่องความชื้นเราก็จะพบว่าอ่าวไทยความชื้นมากขึ้นในวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสอง เราดูนะครับอ่าวไทยมีความชื้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และความชื้นดังกล่าวขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่อีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไทยเราสภาพอากาศจะแปรปรวนมากๆ และไม่มีตัวแอนตี้ไซโคลนิกเข้ามากดให้อากาศจมตัวอีกด้วย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าฝนจะไม่ตกบอกเลยว่าตกอย่างแน่นอนนะครับ ดูจากความชื้นก็รู้แล้วนะครับว่าฝนตกแน่นอน ดูจากภาคอีสานนะครับความชื้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ศิลาลาด ชุมแพ บ้านนาคำ บ้านดงสวรรค์ มุกดาหาร และลมระดับบนมันก็พัดยกด้วย เราจะเห็นว่าลมห้าร้อยมีการพัดยกแบบเฉียงขึ้นเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ตามลูกศร นั่นจะเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เกิดฝนมากขึ้น ส่วนลมล่าง เรามาดูลมล่างกันนะครับ เราก็จะพบว่าลมตะวันออกที่ปกคลุมไทยเราเนี่ยค่อนข้างแรง ดังนั้นความชื้นที่อยู่ในอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ก็จะวิ่งเข้ามาในบ้านเราดีมากๆนะครับ ส่วนตั้งแต่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พื้นที่ภาคใต้นะครับต้องระวังเรื่องฝนตกหนัก เพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่หัวเกาะสุมาตรา ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นจะเป็นตัวดึงลมตะวันออกให้ปกคลุมภาคใต้แรงขึ้น ซึ่งภาคใต้ต้องระวังเรื่องฝนตกหนักนะครับในช่วง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สำหรับไทยตอนบนเราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนกันต่อในช่วงปลายเดือนนี้ เพราะว่าความชื้นจากอ่าวไทยก็ยังคงขยับขึ้นไปปกคลุมไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งดูจากความชื้นแล้วภาคเหนือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีสาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตะวันออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าความชื้นสูงมากในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ สรุปนะครับ สิบสี่ จนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ไทยเราอากาศร้อน ฝุ่นเยอะ ไม่มีฝน สำหรับอุณหภูมิตอนเช้าเย็นตอนกลางวันร้อน ส่วนตั้งแต่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสี่ นั้น ไทยเราฝนเพิ่มขึ้น มวลอากาศเย็นลงมา ทำให้เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวน แนวปะทะอากาศเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ มีทั้งฝน มีทั้งร้อน มีทั้งหนาว ต้องรักษาสุขภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ และฝากนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ผมจะมีกำลังใจมากๆ เมื่อทุกคนกดไลค์และแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามได้ ก็สามารถสอบถามได้ ผมยินดีมากนะครับ ที่จะตอบคอมเมนต์ของทุกๆคน สวัสดีครับ